ที่เขาจับไม่ได้เป่ามึกก็มึกให้ไปไปต้องต้องนั่นแหละ ที่ไปได้ก็ ไม่เป็นไร
เครื่องเครื่องอะไร
เครื่องไม่สูบ
อ่า
ครับ โบโบมีไว้เรียบร้อยครบหมด
อ๋อลงโบเรียบร้อย
ครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยขายังไม่มี
พอพอที่
อ๋อต้องเปิดแล้วเปิดระบบทหาร <laughs> ยางยางเปลี่ยนแล้ว
ครับ
โฟโฟวินยังอยู่เกียร์
ครับ
เกียร์ยังเดิม
ครับ
อ่า
ครบหมด
แล้ววีนายังยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่า ไฟติดทุกดวง
ทุกดวง
โอเคโอเค อืม
ติดนะ
โอเค กาดมือแก้วยังอยู่ ไฟติดถังน้ำมัน ทะเบียนร้อยเอ็ด
ทะเบียน เนี่ย
อยู่
ครับครับ
โอเค